สี่ วิธีป้องกันเงินในบัญชีจากมิจฉาชีพ ข้อมูลเตือนภัยจากสืบนครบาล หนึ่ง ไม่เชื่อม Wi-Fi ทำธุรกรรมทางการเงิน การใช้ Wi-Fi ที่บ้าน หรือ Wi-Fi ในที่สาธารณะ มีความเสี่ยงที่ทำให้มิจฉาชีพลวงเอาข้อมูลที่เกี่ยวกับบัญชีธนาคารเราไปได้ สอง ตั้งการแจ้งเตือนเมื่อเงินเข้าออกในบัญชี เราควรเปิดรับการแจ้งเตือนไม่ว่าจะเป็น เอส เอ็ม เอส หรืออีเมล หรือผ่าน ไลน์ เพื่อให้เรารับรู้ทุกครั้งที่มีการโอนเงินเข้าโอนเงินออก ดังนั้นหากเมื่อมีเงินออกโดยที่เราไม่ได้ทำการโอนด้วยตัวเองก็อาจจะแก้ไขได้ทันเวลา สาม ตั้งจำกัดวงเงินการถอนต่อวัน เป็นการจำกัดว่าในหนึ่งวันเราสามารถนำเงินออกจากบัญชีได้เท่าไหร่ โดยสามารถตั้งค่าผ่านทางแอปพลิเคชันของธนาคารได้เลย หรือติดต่อไปที่ธนาคาร สี่ ตั้งค่าความเป็นส่วนตัวในแอปธนาคาร เพื่อไม่ให้ผู้อื่นเข้ามาในบัญชีธนาคารของเราได้ง่ายๆ ควรตั้งรหัสผ่านสองชั้นเช่น การรับ โอ ที พี เปลี่ยนรหัสบ่อยๆ และที่สำคัญไม่ควรเซฟรหัส หรือสามตัวเลขหลังบัตรไว้ในโทรศัพท์มือถือมิจฉาชีพมักมีวิธีการหรือกลโกงหลากหลาย เพื่อที่จะพยายามขโมยเงินในบัญชี ฉะนั้นเราต้องคอยระมัดระวังเพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ